นมัสการครับอาจารย์
เอาเจริญพร
ครับ อาจารย์มื้อนี้มานำส่งบุญให้ FC ครับผม
เอาสาธุสาธุสาธุ
ครับอัน FC เพิ่นเห็นว่า ทางวัดกำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะก็มีทั้งส่วนกุฏิมีทั้งในส่วนของปูกระเบื้องโบสถ์ที่กำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้ครับ มานี่เพิ่นก็เลยอยาก ร่วมบุญนำ
อ๋อสาธุสาธุ
ครับอยากซอยเฮ็ดซอยสร้างนำ
สาธุ
ครับก็มี หลายอยู่ครับทั้ง FC ที่เพิ่นได้โชคได้ชัยนำทั้งผู้เพิ่นอยากจะเฮ็ดบุญ เสริมบารมี
อ่า
ครับ
ขอให้เจริญขอให้เจริญ
ครับก็มีโอ้หลายอยู่เดียวอาจารย์หน้ากระดาษหนึ่ง
มา
ครับเอาเดี๋ยวผมอ่านไล่ซีสู่อันFC ฟังก่อนเด้อบาดนี้เด้อ ครับก็มีผู้เพิ่นบ่อยากให้ประกาศนำก็มีก็สิบ่อ่านเนาะครับเนาะ ครับ ก็มีพ่อวิบูลย์ถาวรเลิศนะครับ แม่นฤมลอุ้มแตงคุณลำดวน คุณอุทัยฉันมิตรและครอบครัว คุณพ่อขจรฤทธิ์ คุณการตะพงศ์ สารเสวกคุณพเยาพิมพ์เพราะ คุณสิริรัตน์ คุณอัศดาพรคนคล้องและครอบครัว นางสาวพรศรีรอบรู้นางอัญชลีราชวงศา ครับนายสุรสิทธิ์รอบรู้และครอบครัวอันนี้ผู้ใดเนาะนี่ซื้อนี่เนาะ
โอ้โหคนมีโศกมันโทษแต่ว่า
<laughs> คนไม่โชค ครับผมแล้วก็คุณ อานงจันขาว คุณละไมวงเตชะ คุณนก FC สายบุญชลบุรี คุณกองมณีว่องไว แล้วก็ FC สายบุญชลบุรีนะครับ คุณแม่นีกทม ครับ คุณเมธามหามน ครับผมกะ ทั้งหมดทั้งมวลเนาะครับกะสิมีทั้ง เพิ่นโอน มาที่บัญชีของผมนำเพราะว่าเพิ่นก็ฝากไปหลายหม่อง
อ่า อืม
นะครับแล้วก็ ที่โอนผ่านบัญชีของคนมีโชคนี่ก็ 10,410 บาทครับผม
อืมสาธุสาธุ
ครับ ครับแล้วก็ในส่วนที่ว่าเพิ่นทำ กับพระอาจารย์โดยตรงนะครับ ครับผมก็ให้ไปบัญชีพระอาจารย์โดยตรงนะครับกับ
อ่า
12,500นะครับ ก็รวมทั้งหมดครับผมกับ 25,610 บาทครับผม
อืมสาธุสาธุสาธุ ขอให้เจริญขอให้เจริญเจริญในหลาย
ครับ ครับ เดี๋ยว นะครับ อันนี้โชว์โดนมาได้ครับ <laughs> เดี๋ยวช่องสิถือปิด <laughs> นะครับเนาะ เอาพระอาจารย์วันนี้ก็สิได้ถวายพระอาจารย์ได้คำบัน
อ้าว
สาธุสาธุสาธุนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่รับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะช่วงนี้เขาคือเขาบ่สะดวกบ่หยังกับเรื่องของบุญเรื่องของการทำบุญมันก็อยู่ที่ทำแล้วเขาต้องสบายใจแล้วเขาบ่เดือดร้อนนะครับมีจังคอยทำเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น บ่มีกับบ่ต้อง
ครับก็จังไดเพิ่นเห็นเพิ่นยกมืออนุโมทนาเพิ่นก็ได้บุญแล้วแม่นบ่ครับอาจารย์
แม่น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 ก็ให้ใจเฮาสะอาดนะ
ครับ ครับผม
คิดไปนั่นแหละก็ว่ายกมือใส่หัวบาท2 บาทก็บ่เป็นหยัง
ครับ
นี่เฮ็ดบุญบ่แม่นว่าสิเจาะจกว่าหมื่นสองหมื่นนี่
ครับ
บาทหนึ่ง50 ตังค์เฮาทำด้วยใจบริสุทธิ์จิตใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์นี่
ครับผม
มันก็ได้แล้ว
ครับ
มันสิสลึงนึงก็สร้าง
ครับ
บ่แม่นว่าสิเป็นจำนวนเงินมากหลาย
ครับ
มากสำหรับเพิ่นมี
ครับ
อันซุมเฮาบ่ใครมีเฮาก็ตามนั่นเฮาจังซี่นะ
ครับ เอาบาดนี้ก็
เอาท่านก็สิให้พรตัวเอา
ครับเดี๋ยวผมสิได้หยาดน้ำเด้อบาดนี้เด้อเอาบุญนำกันนะครับ
โอ้ยขึ้นมา ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปริตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโตยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันเตอายุวโนสุขังพะลัง สาธุขอให้มีความสุขหลายๆคนมีโชคและผู้
สา ธุสา
ที่ร่วม
ธุ
ทำบุญน้ำมันนะสาธุสาธุ
สาธุครับ
เอาเปิดพัดลมมันโอ้ยฮ้อน โอ้ยท่านได้ปิดตัว
เปิดแล้วเหรอครับอาจารย์
เปิดฮ้อน
มันวือวือไหมครับอาจารย์ครับพัดลม
เอาจะได้เบาบ่โอ้ลืม
ครับ <laughs> บัดนี้ พระอาจารย์ครับ
ก็พ่อ
อัน
ว่า
คือได้ยินแววๆว่าพระอาจารย์ฝันดีแห้งแต่เมื่อคืนฝันว่าอย่างไรเนาะบอกสู่ฟังในเปียงครับ
ได้ยินน้ำไผก็สิหูดีเถอะ
เอาผมได้ยินนะแหม่ <laughs> ได้ยินว่าอยู่ที่นี่
มาอ๋อเดี๋ยวเอามันก็บ่ได้ฝันโดนไฟเงาหรอก
ครับ
กับฝัน ว่าอัน โยมที่เอาไข่มาถวายงวดที่แล้วนะ
ครับ
เพิ่นกลับคืนเอามาอีกมาถวายอีกงวดนี้
ที่มาถวาย 63หน่วย
ที่มางวดก่อน
เอากลับขึ้นมาถวายอีกรอบนึง
เมื่องวดนี้ก็มาแล้วมาถวายแล้ว
โอ้ยมาเหมือนทั้งอันผู้หญิงทั้งผู้ชายนะอาจารย์ที่มา
มาหมด
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
ที่จะมาถวาย3คืนงวดนั้น
ครับ ครับ
นั่นน่ะ
ครับ
บัดนี้ เลยถามเพิ่นว่าพากันมาหยังเพิ่นก็เลยว่าเอาไข่มาถวายพระอาจารย์ว่าซั่น
ครับผม ครับ
ใช่ล่ะคือบ่เห็นว่าซั่นเนาะโอ้กำลังนำคนมาอยู่ครับว่าซั่นเพิ่นว่านะ
ครับ
อันทั้งหมดมันสิเป็น มันสิมี61คันเด้อพระอาจารย์ว่าซั่นไข่น่ะ
61คันรถ บู๊เสียไปไว้ใส่แน่บัด61คันรถ
ว่ามันสิมีหมกจอดเพิ่นก็เลยบอกไปถามมัน
ครับ
มีครับมีผมจัดการเองว่าซั่นเพิ่นว่าซั่น
ครับ
เพิ่นก็มาจอดเลี้ยงกันไว้บัดนี้
ครับ
ก่อนสิกลับเพิ่นลาบัดนี้ วันนี้เพิ่นถวายเรียบร้อยเพิ่นลากลับที่
ครับ
มาว่าผมกลับก็ได้พระอาจารย์ว่าซั่น
ครับ
กลับไป บ้านเพิ่นสิปอรถไปนำเพิ่นเบ้าไปในบัดนี้ก็ได้ตามเอาผมบ่พากันรถเมื่อนำว่าซั่นบ่ครับผมบ่รถมาอยู่เพิ่นมาหักแล้วต่างหากแล้วว่าซั่นรถจอดเตรียมไว้ในรถ
โอ้ รถ61รถขนไข่61คัน เอามาถวายแล้วก็ถวายทั้งไข่ถวายทั้งรถ
จอดไว้นี่เลย
จอดไว้นี่เลยบ่เอากลับ
มันก็ซ้ำนั่นน่ะ
ครับเพิ่นมาเห็นเพิ่นมาที่เพิ่นมาเพิ่นมาจากคนครับ
มา6คน
6คนติ
เพราะว่ามางวดแรก ที่มามือคืนแรกมันมาสองกับผู้ชายผู้เว้าที่ทักนี่ผู้หนึ่ง
ครับ
คืนที่สองผู้หญิงมาสาม
ครับ
แล้วก็คืนสุดท้ายมาผู้หนึ่ง
ครับ มา6คนติ
มานำกันมาพร้อมกันที่บัดนี้
ครับมาพร้อมกันทั้ง6คน แต่ว่าหังรถขนไข่นั้นมี61คัน
ก็ได้ถือขั้นละโอ้10ขั้นต่อคนตัวเนาะ
ครับแต่ว่าคนขับรถนี่คือสิบ่เห็นดอกมันบ่คือจังไดครับ โอ้เห็นแต่รถมากก็คือจอดเรียงลายสายอยู่รถติ ปาดไข่61คันรถ <laughs> โอ้ย
นั่นก็ตอนนั้นน่ะก็เลยเพิ่นก็ลากกลับกันก็เพิ่นก็บอกกลับต้องรถเนาะก็จอดไว้นี่แหละ
ครับผม ครับ บาดงวดนั่นได้ไข่หน่วยเดียว งวดต่อมางวด05ได้ไข่หน่วยเดียว งวดต่อมาไข่63ไข่1ฟองเนาะงวด05งวดต่อมาหันไข่ งวดที่แล้วมันบ่ครับไข่63ฟองเนาะ63ฟองรอบนี้มา
ขั้นหนึ่งมาขั้นใหญ่เลยที่แรก
ครับตอนแรกมาขั้นหนึ่งก่อน ครับแต่ว่ายกไข่ขึ้นมาถวาย ตอนแรกยกขึ้นมา93บาดนี้ได้ยินเสียงผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นบอกว่าเอ้า คือบ่เอามา ให้มันครบ106ฟอง เพิ่นก็เลยไปเอามาครบนะครับอันนี้รอบที่แล้ว วันนี้ล่าสุดเมื่อคืนนี้มา61คันรถบาดนี้ใคร แต่ว่า
บอกคนนั้นล่ะบ่เอาอีกแล้วบ้านนี่พอแล้ว
ครับ เบาอีก <laughs> มันมีหม่องเก็บ
มันบ่มีหม้องเก็บไข่แล้ว
<laughs>
เอาซ้ำนี่ละ
งวดนี้เอาซ้ำนี่งวดหน้าจะเอามายังสิบ่ เนาะครับเนาะ
วันนี้หาแจกคนก่อนตัวเนาะ
ครับ
มันจะสิใส่มาจังไหนเนาะเราต้องไปแจกญาติโยมเมียกันไปตัวเนาะ
แม่นอยู่อาจารย์ ใครแจกบ่หมดเดี๋ยว มันสิเน่าเนาะ
มันก็จังซั่นแล้วเนาะ
ครับแจกคนให้หมดก่อน งวดหน้าจังค่อยให้เพิ่นเอามาถวายอีก โอ้โหเอาโอ้ฝันดีคักแท้เด้ครับนี่พระอาจารย์
นั่น
คนสิบ่ถืกหมดประเทศซะบ่งวดนี้
โอ้ย ตีทะเลขบ่
สาธุสาธุฮะ
ตีทะเลขสมบ่
ก็บ่ตีแล้วของ ตีไปแล้วรอบนึงเนาะให้นำเสนอ FC เพิ่นไปแล้วไหมครับตัวเลขก็เป็นเลขตัวเก่าเนาะ
อันนี้ อันนี้มันก็เป็นแค่ความฝันเด้อ
ครับ
อย่านั่น พิจารณาเอา
ครับ
ความฝันให้ฟัง
ครับผม เอาวันนี้ในส่วนกุฏิเลยครับพระอาจารย์มีความคืบหน้าเป็นจังไดแล้ว
เมื่อนี้เพิ่นใส่หน้าต่างตัว
หน้าต่างมาแล้วเนาะ
หน้าต่างประตู
ครับหน้าต่างกับประตูกุฏิมาแล้วครับ
เพราะว่าเพิ่นติดประตูหน้าต่างเรียบร้อยก็สิ สร้างไฟก็สิเข้า
ครับให้หน้าต่างกับประตูแล้วก่อน สร้างไฟเข้ามา
มาติดไฟบัดนี้
สร้างสียังไม่มั่นก้นบอกกัน
บ่มานำกันชุดเดียวกัน
อ๋อสร้างไฟกับสร้างสีสุดเดียวกัน อ๋อ
นะครับไปถ่ายหน้าต่างให้เพิ่นเบิ่งนำ
ครับ ในส่วนของสร้างกระเบื้องเลยครับบัดนี้จังไดสร้างกระเบื้อง คำนวณกระเบื้องมาขาดครับมื้อนี้พระอาจารย์ไปซื้อกระเบื้องมาอีก15กล่อง
เป็นหยังดอกคนเฮามันมีผิดพลาดได้นะ
ผิดพลาดได้เนาะ สี่ตีนยังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง
กระเบื้องนี่ก็น่าบ่น่าเกินมื้อดอก
ครับ
แล้วนะ
มื้ออื่นเอาแม่นบ่ครับ
แม่น
ผมก็เห็นกระเบื้องกองอยู่ทั้งหน้าหลายอยู่
หลายอยู่โว้ยเพิ่นปูตัวนั้นตัวสร้าง
บ่
เพราะว่ามื้ออื่นมันก็สิปูตัวนี้เพิ่นสิปูนี่แรงๆนี่กันฮอดตอนแรกก็สิฮอดปีแล้วมันบ่ล่ะ
อ๋อ ครับ ครับผม
มื้อเช้าฮอดเที่ยงแล้วก็สิมาเก็บรายละเอียดเก็บหยังตัว
ครับ
นั่นแหละ ขั้นที่ช้าสุดก็คือ มือของเช้าต่อมือต่อมาอีกมืออีกต่อมานั่นน่ะ
ครับ อ๋อ เอาเดี๋ยวจังไดก็สิไป
ไปถ่ายเพิ่นเบิ่งนำนะ
ถ่ายความคืบหน้าให้ FC เบิ่งครับวันนี้พระอาจารย์ครับ กับนี่ก็เป็นความคืบหน้าในส่วนกุฏิครับผมฝ้าก็ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับผมแต่ว่าเหลือเฉพาะถ้าใช้ไฟแล้วก็สิทาสีเนาะครับเนาะ ในส่วนของฝ้า นะครับ ก็รอให้ช่างหน้าต่างครับตอนนี้เพิ่นก็ กำลัง ทำงานครับผมช่างหน้าต่างกับช่างประตูนี่ครับเพิ่นมาติดประตูครับผมแล้วก็ มาติดหน้าต่างครับผม หลังจากติดหน้าต่างแล้วเสร็จครับช่างสีกับช่างไฟก็สิเข้ามาดำเนินการต่อครับผม ก็คาดว่าอีก บ่เกินอาทิตย์นึงน่าจะแล้วเสร็จครับผม นะครับ ช่างกระจกครับผมช่างประตูหน้าต่างครับกำลังทำงานอย่างขมักเขม้นเลยครับผม เดี๋ยวต่อไปแอดสิไปให้เบิ่งในส่วนของ ปูกระเบื้องครับ ปูกระเบื้องนี่ก็บ่ได้น้อยหนาครับผม โอ้ยแดด ฮ้อนๆเพิ่นก็ บ่เศร้าปูครับ แดดฮ้อนๆก็นั่งปูอยู่อันนี้ ห่มเพิ่งจะมาถึงเลยครับนี่ ห่มต้นไม้หัวตาสิมาฮอด ก่อนหน้านี้เพิ่นก็นั่งตากแดดละปูกระเบื้อง จังว่าผมว่าอยู่สิมีคนเป็นลมบ่น้อซั่นดอก
สร้างยาแนวเนี่ยสร้างยาแนวเนี่ย
<laughs> สร้างอย่างนี้ครับ
สร้างยาแนว
<laughs>
จากแดดก็ตั้งบอกมันตั้งแนวไม่กินน้ำแน่
ครับ <laughs> ครับผู้ยาแนวกับยาน้ำก้นครับผู้ปูกับปู ครับ มื้อนี้ก็แล้วว่าสั้นครับสร้างคนว่า <laughs> แล้วบ่ครับมื้อนี้
ว่า
โอ้
สองสามมื้อ
ยังว่าสั้น <laughs> 2-3 มื้อเนาะครับเนาะ
ปูกับปูตากแดดเนาะ
นี่ครับ ด้านหลังแล้วมาแล้วครับตอนนี้เหลืออยู่ด้านหน้านี่ครับเราก็ยาแนวครับ อีกประมาณ 2-3 วันก็แล้วเสร็จครับผม
มันอยู่ไสมันอยู่กรุงเทพ
ลงไว้
ลองคลิปครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับในส่วนของปูกระเบื้องอุโบสถ วัดพระอาจารย์ไข่ครับผม เดี๋ยวจังไหนหลังจากที่แล้วเสร็จแล้วแอดก็จะมาทายให้ FC เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม